เอามือนี่ เป็นมือสันวันชอบมือประกอบวันดี สิได้กระทำล่าบาสี ให้แก่ นาคธนสิทธิ์ราชเจริญนาคทนงศรีหามาศ ในมือนี้ที่สิได้ลาบิดาครูบาอาจารย์ญาติพี่น้องทั้งหลายไปอุปสมบทเป็นพระภิกษุในทางพระพุทธศาสนาบ่ให้พบอันหานบ่ให้พ่านอันหายตั้งแหกแต่นี้เมื่อหนาหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโลคานึกคิดสิ่งใดก็ขอให้เจ้าได้ดังคำมักคำปรารถนาคิดเงินก็ขอให้เจ้าได้เงินคิดทองก็ขอให้เจ้าได้ทองเงินคำกองเหลือล้นให้เจ้าได้พ้นจากฝูงหมู่โลคาจัตตาโลธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สี สีสิทธิพระพรบวรเว้นวิเศษอาติเลกเตโช ชายยาตุภวังชายมังคลาชยมหามงคลอเนกสังวัตติอาทิตย์ถูกชัยศรีจันกำจัดไพรีสตุพินาอังขนาดมงคลพุทธเป็นบุญแก้วเกต พาลืหาดลำเลิศมหาพลาสุขิทธิยาเว้นวิเศษเสาเป็นเขตแก้วกิ่งโอตมังคลาสุนัขตาสุมังคลาอุตมโช โอตมโยกอุตมทิฏฐิ โอตมมหานาที มาสักขีพิลาดด้วยอำนาจอันลือสาฟุงขาทั้งหลาย หมายมีนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพำพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมสาธุการบริวารไหลเหลือลังมาโฮมนั่งอยู่สนล้อนตาสาวอ่อนบนไหลหลากบ่พัดภาคไปไกล มา ห่มใจ สมซื่นญาติบ้านอื่นมาหาจังได้ลาบิดามารดาออกบวชหวังไปสวดบำเพ็ญศีลดังพระอินทร์ถวายบาทพมมาลาดย่อพานถวายท่านพระศรีธาตุข้าวพระบาทดอกไปบรรพชาอยู่ฝั่งน้ำอนุมาพร้อมนายชันและมามิงลายอดแก้มปิ่งสิงพิมพาทั้งลาหุ่นออกบวชหวังพนวดเป็นคนดีเจ้าก็มีใจในธรรมบรรลำเลิศก่อนเสียได้มาเกิดจากท้องมันดาได้เลี้ยงมาเป็นอันยากเลี้ยงลำบากทุกวันคืนแม่ทนฝืนหนักหน่วงท้องนอนเก้าเดือนเฮ็ดหลองงองอยู่ในคัน แสนลำพันหักคอ ลูกของพ่อดังดวงตา ออกจากท้องมันดาลูกเกิดมาเลิศแล้วได้ลูกแก้วแม่นผู้ชาย ฝูงตายายก็สมซื่นย่อยกยืนเจ้าออกมาญาติก็เอาผ้าห่อผู้เป็นพ่อหักเลือหลายตากับยายเอาอาบน้ำทุกคำสอให้กินนม แม่นอนสมพ่อนอนกอดหอมแก้มฟอดย้ำไปมาหักดังตาลูกแก่นไทยเลี้ยงเจ้าใหญ่เป็นหนุ่มมาอยู่ ใช่ข้าเพียนนอนสาสอนอาใหญ่เป็นคนบ่ได้จนจากยังบ่ได้ห่างนี้ไกล บ่ได้ไล่คันนี้จากแสนลำบากเหลือหลายลูกผู้ชายจังได้บวชในศาสนาเจ้าก็คิดถึงคุณบิดามารดาเป็นอันยิ่งจะถูกสิ่งอามาเจ้าก็ลาพ่อแม่หอดเท่าแก่และวงวานได้จัดการพวกพี่น้องทั้งพวกพ้องมิตรสหาย บางพ้องสัตว์ทลายได้เสือศาสตร์มีทั้งบาทและจีวรตาอ่อนซ้อนทั้งผ้าพาดได้ไต่อาจบริขารมาในงานบริโภคได้ทั้งตกถวยและขันที่เลียกจันดีอันคมกาอันลำค่าบริขารสารทานบ่อึดจากมีหลายหลากมา รวมกันเพื่ออยากเห็นพระจอมธรรมยอดแก้วยังบ่แล้วพระเมตตา จอมพระไทยสุดยอดท่านตลอดกองบุญเพื่อจากนุล สุ ส่งญาติบันทงบันไก่และบันไก่แห่แล้วก็จึงได้ไปอาลา ทา เอาอาจารย์เจ้าผู้ชันลาดมา นั่งอาจเอลซึ่งควรว่าสี ว่าสีสีมือนี้แม่นมือสั่นวันนี้เป็นวันดีวันเศรษฐีอมุตตโชคปาเศรษฐีโอกพร้อมราคานาคอยผู้ตาก็จึงได้มาสู่คอยผู้ปูก็จึงได้มาหาตามภาษี ภาษาคอยนี้เป็นผู้เฒ่าสร้างเว้าก้าวเส้นควร ว่ามา พาลัง ยัง สา เสือนเอาควรอ่อนลา ลากาน้อยอ่อน อ่อนเสือน เสือนเอาขวนทอนเท้าให้ไว้ฟ้าเอา หายตา มา หายตา ว่ามาเยอะควรเอ้ยมาเด้อ คอยจากเสือเนาขวนอ่อนหน่อยลาอ่อนขันตีนแดงเสือเนาขวนนั่งแพงให้ดวนมาจาสาเสือเนาทั้งขวัญนา ขวัญตาคิ้วกอง กองขวัญเจ้าพัดกาละแม่นภาคบานเวนานแล้ว หายตา มา หายตา มา ว่ามาเยอะควรอี มาเด้อ ขวัญเจ้ามาถึงแล้วแก้วแก้นให้สดสีแน่เด้อวันหน้าผิวให้สดใสพองละไม้ละมุนเนื้อเจ้าผู้เหือสำเภาแก้วเสียน้ำแนวได้เบิดส่วนพระลาบุญหนุนยิงล้วนดอกเที่ยวส่วนบ่อไหนนี้ นับตั้งแต่มือนี้ให้มีโชคมาหาชัยปู่แน่เด้อ นึกแนวใดสมหวังดังมโนหมายแม่น บุญน้ำแหนแน่นน้ำหอยอันน้ำหอยสุบาทยัง ปู่แน่เด้อ หวังสิคิดขันก่อสร้างหลายทางว่าป้องแปวขอให้เป็นดังแก้วลำคาผู้คนเมืองขอให้เฮืองโมลีส่องคดีใส่แจงนะพระลาแห่งนบุญโลนงามมงคลกองกาสถิตอยู่ คำพระศาสนาให้เหลือสายุจนจนดอกคนงอว่าทั่วแดนละหมดทุกคงเขตแคว้นแดนปองทอลานีได้เบิ่งสีใบบุญทานพระคุณผู้บุญล้ำนะขอคุณพระพุทธให้นำคำเนื้อคุณพระธรรมเอ ให้นำ สูงคุณพระสงฆ์องค์ยอดเยี่ยมไม่เทียมข้างอย่าห่างเคียงนะอย่าห่างเคียง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์ยอดยิ่งสถิตอยู่นแดนใดจงประสิทธิ์พระพรชัยกระดังใจหมายมุ่งนาน้ำพระดงพลไอกะสดใสนอถวนทั่ว หงพ่อใสใบปงพวงโอ้ยไปดู หายสูงสูงพระดุงคำแม่ละสุทางพระลาสังจงเจ ริญเดอ วางมาเยอะควรเอ่ยมาเด้อ โอ้ ขวัญตกบกก้อยพากันออกขวัญตกหมอกก้อยพากันลุกขวัญตกหู ไก่พากันพ้นขวัญเจ้านี้อย่าได้ไปอยู่ซนในห้วยดอกแก้มปูแก้มป่าว่ามาเยอะ ขวัญผู้เป็นกากนั้นให้เจ้ามาอยู่แว้งไว้ขวัญผู้เป็นวาดและเป็นไอให้เจ้ามาอยู่หวนเฮามีทางขวางผู้เท่าเท่านั้นนายคอยซักไม่คอนเท่าตามหลังมาอยู่จุบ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 ว่าเด้อเด้อขวัญเอ้ยมาน้ำทางเป็นคนทองมาน้ำปองเป็นคนทาง มาน้ำทางเส้นกว้างไม่ควยควงน้ำหนาบัดว่าน้ำล้นห่วยขอให้ขวัญนาคเจ้านี่คอยลอยมา บาดว่าน้ำท่วมผู้ท่วมดอยขวัญนาคเจ้านี่ขี้ ไม่หิว ลมพัดเสียเกี่ยวเกี่ยว ลมพัดเสียเกี่ยวเกี่ยวขวัญเจ้า หายตา มา หายตา ว่ามาเยอะควรเอ้ยมาเด้อ โอ้ ว่าดังนั้นแล้วก็จึงบายเอาฝ่ายอ้อมแก้วมงคลบุญคุณดีงามดูอาจผูกควันลาดแขนหลานว่ามาเยอะ ขั้นเป็นผูกเบื้องซ้ายคอยขวัญนาธนสิทธิ์ราชเจริญนาคทนงสีหามาศนี่มาเยอะขั้นเป็นผูกเบื้องขวาคอยขวัญนาคธนสิทธิ์ราชเจริญและนาคทนงสีหามาศนี่โย มาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตนทุกคน ก็ทันแทนว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่ในกาลนี้นี้เมื่อนาเจ้ายาถอยซาเสียสีให้นาคธนสิทธิ์และนาคทนงจงมีอายุยืนยาวอย่าได้สั่นมันในพวกเจ้ามันปานงามเขากวางมันในพวกเจ้ามันปานข้างหมูถอกเทือนมันในพวกเจ้ามันปานเทือนสั่งโห้งมันในพวกเจ้ามันปันปงสั่งล้อมันในพวกเจ้ามันปันก้อนหินแดงแข็งไอ้พวกเจ้าแข็งปันก้อนหินลาดสูงเทียมบาดเขาสะเมนใหญ่เพียงต่อขวัญพวกเจ้านี่อย่าได้หักใหญ่เพียงหลักขวัญพวกเจ้านี่อย่าได้ก้นอย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เก่าเสียสี หายนาคธนสิทธิ์ราชเจริญและนาคทนงสีหามาตนี มีตั้งแต่อายุวันนัง มี สุขังพลังเอ ขอให้ตั้งเที่ยงมหาน ดอมทานจงเจ เด สัพเพพุทธาปรัปปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเต เจนะรักขังพันธามิสัพพโส โสธรโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติภิ สาธุ